Knowledge Times รอบรู้แบบรู้ลึก วิกฤตอินเดีย ประชากรล้นประเทศ ดันนโยบายมีลูกไม่เกินสองคน ใครทำได้มีรางวัล ใครสวนกระแสเสียสิทธิรัฐ
จากข้อมูลเชิงสถิติชี้ว่า อินเดียจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกภายในปลายทศวรรษนี้
ทำให้รัฐใหญ่ ๆ บางรัฐของอินเดีย พยายามหาวิธีการสกัดกั้นการเติบโตของจำนวนประชากร ผ่านมาตรการจูงใจต่าง ๆ เพื่อเป็นรางวัลแก่คู่สามีภรรยาที่มีลูกไม่เกินสองคน
ข้อเสนอดังกล่าวกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในสังคม ขณะที่อีกมุมมองก็จะดูให้ความสนใจ เพราะทุกวันนี้ประชากรที่เพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อวงกว้าง ทั้งปริมาณอาหารในประเทศ การใช้ไฟฟ้า สาธารณสุข และสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจของประเทศอ่อนแอ จากปัญหาการเติบโตอย่างรวดเร็วของจำนวนประชากร
รัฐอุตตรประเทศตอนเหนือของอินเดีย มีฐานะยากจน มีประชากรมากกว่า สองร้อย ล้านคน ได้สนับสนุนนโยบายมีลูกสองคน โดยจะได้รางวัลจากรัฐบาล เช่น การปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ รัฐช่วยแบ่งเบาค่าน้ำค่าไฟ และโดยเฉพาะครอบครัวที่มีลูกคนเดียว จะได้รับเงินสนับสนุนด้านการศึกษา ค่ารักษา และการจ้างงาน ขณะเดียวกันนโยบายนี้จะให้ผลสวนทางกับครอบครัวที่มีลูกมากกว่าสองคน โดยจะไม่มีสิทธิได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล รวมทั้งได้รับผลประโยชน์ต่าง ๆ ที่เป็นสวัสดิการสังคม ทั้งยังสูญเสียสิทธิทางการเมืองในรัฐนั้น ๆ ด้วย ด้านนายกรัฐมนตรีนเรนทรา โมดีของอินเดีย กล่าวว่า การมีประชากรจำนวนมาก ทำให้การเข้าถึงสวัสดิการของรัฐและสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ ของภาครัฐเป็นไปอย่างไม่ทั่วถึง เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมชาวอินเดียที่ยากจนไม่มีไฟฟ้าใช้ในบ้าน และไม่มีแม้แต่บัญชีเงินฝากของธนาคาร ด้านธนาคารโลก คาดการณ์ว่าประชากรวัยทำงานของอินเดียที่มีอายุ สิบห้า ปีและ สิบห้า ปีขึ้นไป อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนในทุก ๆ เดือน และเพื่อให้ตลาดแรงงานมีเสถียรภาพ อินเดียจำเป็นต้องสร้างแรงงานปีละประมาณ แปด ล้านตำแหน่งงาน ขณะที่ธนาคารกลางของอินเดีย คาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี ในเดือนมิถุนายน เหลือเติบโตอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีงบประมาณไปจนถึงเดือนมีนาคมปี สองห้าหกห้า จาก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราการเจริญพันธุ์ของอินเดียโดยรวมอยู่ที่อัตรา สองจุดสอง ในปี สองห้าหกสาม ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนถึงอัตราการเจริญพันธุ์ทั่วโลกที่ลดลงจาก ห้าจุดศูนย์ห้า ในปี สองห้าศูนย์เจ็ด มาอยู่ที่ สองจุดสี่ ในปี สองห้าหกสอง แต่การลดลงของจำนวนประชากรของอินเดีย เป็นการลดลงเพียงเล็กน้อย ไม่สามารถบรรเทาความกังวลเกี่ยวกับจำนวนประชากรได้ ปัจจุบันอินเดียมีประชากรประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านคน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านคนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และมีแนวโน้มที่จะมีจำนวนประชากรจะเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนภายในปี สองห้าเจ็ดสาม แซงหน้าจีนในฐานะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกไปโดยปริยาย ตามการประเมินของสหประชาชาติ